ม ความสำเร็จของงาน ไม่ใช่ความสำเร็จของงาน ความสำเร็จของใจ คือความสำเร็จของงาน ใจที่ไร้ทุกข์ใจที่ยินดี ใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่า งานจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เมื่อเราได้พยายามทำเต็มที่แล้ว เพราะเข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งนะข้อนี้ก่อน ความหมายหมายถึงอะไรนะไล่ไปตั้งแต่ต้นกันแล้วกันนะ นะ ไล่ไปตั้งแต่ต้นเลยว่าหมายถึงอะไรนะ ความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงาน นะแต่ความสำเร็จของใจคือความสำเร็จของงาน หมายถึงอะไรนะเป้าหมายที่แท้จริงของการทำงานหมายความว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการทำงานเนี่ยของพุทธะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ความสำเร็จของงาน เป้าหมายของพุทธะไม่ใช่ความสำเร็จของงานแต่เป็นความสำเร็จของใจ ทำงานเพื่อให้ได้อ่านใจ สูงสุดของพุทธนะทำงานเนี่ยแน่นอนละงานมันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเผลอๆติดลบอีกต่างหากเท่าเดิมล้มเหลวติดลบด้วยก็ได้แต่ว่าเราก็ปรารถนาให้งานเนี่ยสรุปแล้วเราก็ปรารถนาให้งานมันออกมาดีที่สุดนั่นแหละ นะแต่มันยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดฟังดีๆนะมันมีเป้าหมายสองอันเห็นไหม หนึ่งก็ต้องการให้งานนอกที่เราทำนี่แหละงานของเราได้ออกมาดีที่สุดอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเป็นธรรมดา แต่ของพุทธเหนือกว่านั้นอีกต้องการที่มันเหนือกว่านั้น ก็คือใจที่ไร้ทุกข์ นะต้องการความสำเร็จของใจจากการทำงาน เนี่ยของพุทธ สูงสุดเลยเป็นเป้าหมายหลักด้วย เป็นเป้าหมายหลักด้วย ต้องการให้ใจเนี่ยพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นทำงานก็เพื่อที่จะดูทุกข์ในใจของเรา ว่ายังมีอะไรที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ได้ไหม ถ้ามันใจมันรู้สึกไม่เบิกบานไม่แช่มชื่นไม่พอใจมัน มันไม่พอใจมันไม่พอใจพอเข้าใจไหม มันไม่พอใจทำงานไปแล้วมันมีเรื่องไม่พอใจ <laughs> ทำงานก็เพื่อหาเรื่องไม่พอใจแล้วล้างความไม่พอใจออกไป ให้มันพอใจซะปรับความไม่พอใจให้เป็นความพอใจซะ เพราะ ไม่พอใจเป็นสุขหรือทุกข์ ทุกข์ถ้าพอใจเป็นสุขหรือทุกข์ สุข สุขกับทุกข์อะไรดีกว่า สุขก็ดีกว่าใช่ไหมเพราะงั้นเราก็ปรับมาสู่ความสุขไง ชีวิตก็ปรับมาสู่ความสุขสิไม่ให้มันทุกข์สิ ใช่ไหมเราก็ปรับออกมาให้มันเป็นสุขเมื่อเราทำงานเต็มที่แล้วนี่โอ้มันเกิดความไม่พอใจขึ้นมา ก็ต้องปรับให้มันเป็นสุขนี่เป้าหมายสูงสุดอยู่ตรงนี้ เป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ทำใจให้เป็นสุข แน่นอนงานเราก็ต้องมุ่งหมายให้มันดีที่สุด อันนี้เป็นเบื้องต้น แต่ ลึกไปยิ่งกว่านั้นเราต้องการความสำเร็จของงานที่แท้จริงเป็น เครื่องมือที่ทำให้เรานั้นได้อ่านทุกข์ในใจเราได้ว่ายังมีเหลืออยู่หรือเปล่า แล้วกำจัดทุกข์นั้นซะกำจัดทุกข์ใจนั้นซะให้เรา พ้นทุกข์ใจได้ใจที่เป็นสุขที่สุด เป้าหมายนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะว่าสุขใจนี่แหละเป็นความสุขที่สุขที่สุดแรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดิน ทุกข์ใจเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดแรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดิน ส่วน ร่างกายกับ การงานนั้นเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ สุขทุกข์เท่ากับฝุ่นปลายเล็บพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็เอา สุขทั้งแผ่นดินนี่แหละเป็นหลักดับทุกข์ทั้งแผ่นดินให้ได้สุขทั้งแผ่นดินเป็นหลัก เป็นแก่นของชีวิตซึ่ง การงานนี่บางครั้งมันก็สำเร็จบางครั้งมันก็ไม่สำเร็จนะไปเอาแน่กับเขาไม่ได้นะเอาแน่กับเขาไม่ได้หรอกบางครั้งก็ได้มากได้กลางได้น้อยเอาแน่กับเขาไม่ได้เรื่องการงาน เพราะฉะนั้นเรา ไป ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันมันทุกข์ เพราะมันไม่แน่ แล้วมันก็แรงแค่ปลายเล็บเพียงแต่เราไปหลงว่ามันแรงเท่ากับดินแผ่นดินเท่านั้นเอง <laughs> ถ้าเราไม่หลงปะโถเอ้ยแค่ปลายเล็บมันจะสุขก็ไม่ได้สุขมากหรอกมันจะทุกข์ก็ไม่ได้ทุกข์มากหรอก นะใจต่างหากที่สุขทุกข์ที่มากอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็เอาอย่างเงี้ยนะ <coughs> นะ เราก็เอาให้แม่นประเด็นนะเราก็เอาแม่นประเด็น นะ ถ้าเราแม่นประเด็นว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคือความรู้สึกสุขที่มากที่สุด ใช่ไหม ชีวิตก็คือความรู้สึก และความรู้สึกจริงๆมันมีแค่สองเท่านั้นสุขกับทุกข์ ใช่ไหมแล้วอะไรดีกว่ากัน ก็สุขใช่ไหมแล้วก็ฝึกฝนเพื่อจะให้ได้ความรู้สึกสุขที่มันมากที่สุดที่ยั่งยืนที่สุดนั่นแหละ แล้วสุขที่มากที่สุดที่ยั่งยืนที่สุดนั้น ก็คือสุขใจนั่นแหละ สุขใจนี่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินสุขทุกข์ทางใจ แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินสุขทุกข์ทางกายแรงเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ นะก็เอาให้แม่นแม่นแม่นประเด็น ส่วนด้านร่างกายด้านเหตุการณ์มันเท่ากับฝุ่นปลายเล็บเพราะฉะนั้น ความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงาน ความหมายก็คือถ้าใครทำงานนะ มุ่งความสำเร็จของงานเนี่ยมันยังไม่ใช่ความสำเร็จของงาน พุทธะหรอก งานนอกเนี่ยไม่ใช่ความสำเร็จของพุทธะ งานนอกที่คนส่วนใหญ่มุ่งไปเนี่ยไม่ใช่ความสำเร็จของพุทธะ นะ แต่งานในนี่คือ ความสำเร็จของพุทธะ งานในนี่คือความสำเร็จของพุทธะ คือ ได้ความพ้นทุกข์ได้สุขที่สุขที่สุดในโลกอันนี้คืองานใน เพราะฉะนั้นความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงานก็หมายความว่าความสำเร็จของงานนอกนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป้าหมายหลักของพุทธ เป้าหมายหลักของพุทธคือความสำเร็จของงานใน นะ ความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงานเพราะต่อให้งานนอกสำเร็จสุขมากไหมสุขมากไหม นานไหม ไม่นานหรอกไม่เคยสำเร็จหรือไงฮะไม่เคยสำเร็จแล้วทำงานน่ะฮะ ไม่เคยไง เคยไหนอ่ะความสุขอ่ะสุขมากไหม ไม่ได้มาก <laughs> สุขนานไหม ไม่นานเลย เออ ไหนสำเร็จมากี่ทีแล้วงานเนี่ยฮะตั้งแต่เกิดมาสำเร็จกี่ทีแล้ว หลายทีแล้วเหรอโอ้หลายทีแล้วไหนเอาความสุขมาดูสิ ไหน ฮะ หมดแล้ว <laughs> โอ้ยระเหยเร็วกว่าไอติมอีก ใช่ไหม ระเหยเร็วกว่าไอติมอีกไอติมยังระเหยช้ากว่านะ อาจารย์ว่าไอติมเนี่ยไอติมรู้จักไอติมไหมไอศครีมอ่ะ โอ้ยไอศครีมยังละลายช้ากว่าอีกเนาะ ไอศครีมยังละลายช้ากว่าอีก <laughs> ไอ้ไอ้สุขที่ได้สำเร็จงานสำเร็จละลายไปก่อนไอศครีมอีก นะเราอยากได้แล้วสุขแค่ละลายไปอย่างรวดเร็วอะเร็วกว่าไอศครีมอยากได้อะ มันมันสำคัญนักเหรอ ฮะยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่จะเป็นจะตายถ้าไม่ได้ ฮะเราได้แล้วมันจะโอ้โหเหาะได้ งั้นนะ มันจะสุขยั่งยืน ไม่เห็นยั่งยืนอะไรเลย <laughs> แต่คนไม่สังเกตเนาะ คนไม่ได้สังเกตนะถ้าไม่ได้ฟังธรรมะแท้ๆก็ไม่ได้สังเกตไปเอาเป็นเอาตายกับสุขที่ระเหยเร็วกว่าไอศครีมอีก โอ้ยคนเรา <laughs> ความสำเร็จของงาน หรือแม้แต่ได้อะไรดังใจหมายได้เสพ อะไรล่ะ เสพชั่วดังใจหมายก็ได้เอาได้ชั่วดังใจหมายมันก็เหมือนกันนะเนาะเสพชั่วดังใจหมายนะเคยไหมเคยทำชั่วได้สำเร็จไหม ทำไม่ดีได้สำเร็จเคยไหม เช่นไปกินอะไรเผ็ดๆได้สำเร็จ นะเคยไหม กินหวานมันเค็มเผ็ดได้สำเร็จนะชั่วๆอย่างนั้นนะเคยไหมเคย เอ้ามันดีหรือมันชั่วล่ะหวานมันเค็มเผ็ดนะสร้างผลดีหรือผลชั่ว ผลชั่วผลเป็นโรคเป็นภัยใช่ไหมผลร้ายใช่ไหมนั่นแหละสมมุติเรื่องนี้ทำชั่วได้สำเร็จเคยทำไหม เคยทำสุขไหมตอนทำสำเร็จ สุขเราอยู่นานไหม ไม่นาน เคยทำสำเร็จกี่ที หลายทีไหนเอามาดูที่สุขอะ ไหนเอามาดูสิ <laughs> ไม่เห็นมีเลยใช่ไหม มันไม่มี <laughs> จะไปเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรมันก็ไม่มีหรอกมันสุขแวบเดียวแล้วก็หมดมันไม่มีจริง มันไม่มีจริง มันไม่มีตัวตน มันไม่เที่ยง แต่จริงๆมันเป็นทุกข์ด้วย <laughs> อยากก็เป็นทุกข์จริงๆมันแค่เราเราหลงว่ามันเป็นสุขเราก็อยากอยากเราก็ทุกข์ได้สมใจอยากเราก็ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งแล้วมันก็ละลายไปเลยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ละลายไปเลย อยากได้ใหม่ก็สร้างทุกข์ใหม่ อยากอะทุกข์ใหม่แล้วก็ลดทุกข์ใหม่ แล้วก็ได้ลดทุกข์แล้วก็ดีใจแวบหนึ่งก็เท่านั้นเองมันไม่เห็นมีอะไรมันเป็นทุกข์แล้วกลัวจะไม่ได้มาอีกนะได้มาก็กลัวจะหมดไปอีกนะโอ้โหทุกข์ใจซ้อนเข้าไปอีกใช่ไหม โอ้แล้วก็เป็นไงมาทุกข์กายซ้อนเข้าไปอีกชีวิตก็เสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออกดันร่างกายพังหมดเลยเป็นไงหมดแรงเลยทีนี้ป่วยเลยป่วยได้ทุกโรค นะป่วยได้ทุกโรคเลยเสียพลังไปตอบสนองกิเลสอีก แสวงหาอีก นะอย่างนี้เป็นต้นอยากได้มากๆทำไม่ดีในทุกเรื่องอีกเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกโอ้ เป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์เลยเห็นไหมมันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่สุขเลยมันเป็นทุกข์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 และเป็นทุกข์ มันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนมันเป็นทุกข์ แต่เราก็ไปไขว่คว้ามันเนาะ ไขว่คว้าทุกข์อุ้ยชื่นใจได้ทุกข์มาสมใจหมาย จริงๆได้สุขกันแหละเป็นสุขปลอมมาแหละแต่มันคือทุกข์จริง เอ๊ะนึกว่าตัวเองได้สุขยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่ไหนได้ได้สุขใหญ่หรือทุกข์ใหญ่ ได้ทุกข์ใหญ่ นั่นน่ะ ได้เสพอะไรอะไรหรือไปทำชั่วแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ทำชั่วผิดศีลแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่หรอก นะทำไม่ดีแง่ไหนเชิงไหนได้สำเร็จอยากทำมากๆทำได้สำเร็จก็ สุขใจชั่วคราวแวบเดียวหมดไปที่เหลือมีแต่ทุกข์ <coughs> มันไม่เที่ยง มันไม่มีตัวตนมันเป็นทุกข์ ใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นแม้แต่ดีการงานที่ดีๆนี่แหละทำการงานได้สำเร็จนี่แหละ จะจี้ลงมาตรงการงานมาด้านดีแล้วนะทีนี้เลิกชั่วแล้วนะมาทำดีนะทีนี้มาทำการงานได้สำเร็จโอ้ยนะ ทำได้สำเร็จเป็นไงชื่นใจ เออ แล้วเป็นไงนานไหม ไม่นานแป๊บเดียวหมด ก็เป็นไง เออมันก็ไม่เห็นจะ ต้องอยู่นานอะไรมันไม่เห็นจะเป็นสาระของชีวิตอะไร มันไม่ใช่สาระของชีวิตจริงๆมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันนั่นแหละอยากก็เป็นทุกข์ได้สมใจอยากก็ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่ง ถ้าเราอยากแบบยึดมั่นถือมั่นนะโอ้ถ้าได้ตามที่อยากจะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ เป็นไงเป็นเหตุแห่งทุกข์กลัวจะไม่ได้มาใช่ไหม ได้มาก็กลัวจะหมดไป นะมันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะตลอดกาลแหละ นั่นแหละมันไม่ใช่ความสำเร็จ ของงาน ไม่ใช่เป้าหมาย ความสำเร็จของงานนอกไม่ใช่ความสำเร็จของงานใน ไม่ใช่ความสำเร็จของพุทธะ เพราะความสำเร็จของพุทธะนั้นคืองานในอาศัยงานนอกทำงานใน อาศัยงานนอกทำงานใน อาศัยงานนอกมากระแทกเพื่อให้เห็นทุกข์ที่อยู่ในใจเราเพื่อเห็นทุกข์ที่แรงที่สุดในโลกทุกข์ที่ร้ายที่สุดในโลกทุกข์ที่แย่ที่สุดในโลกแล้วกำจัดมันเราก็ได้ สุขที่ดีที่สุดในโลกได้ความพ้นทุกข์ ต้องเข้าใจเป้าหมายของการงานให้ดีถ้าไม่เข้าใจเป้าหมายของการงานก็ไปหลงแต่สุขปลอมสุขน้อยทุกข์มากอยู่งั้นน่ะ สุขน้อยทุกข์มากสุขน้อยสุขไม่มีแล้วก็ทุกข์มาก เราก็ไปคว้าไอ้ทุกข์มากอยู่อย่างนั้นน่ะ สุขน้อยสุขที่ไม่มีแล้วก็ทุกข์มากอย่างนั้นชั่วกับชั่วกันนั่นแหละคว้าไปสิ ทุกข์ตายเลย นะเพราะถ้าเราอยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่เราไม่ทุกข์นะ ถ้าอยากแบบยึดมั่นถือมั่นนี่ทุกข์ ถ้าอยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นพุทธะไม่ทุกข์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูความอยากของพุทธะเริ่มต้นจากความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงาน ความสำเร็จของใจคือความสำเร็จของงานทีนี้นะคนที่ทำงานได้สำเร็จอย่างแท้จริงคือสามารถทำใจได้สำเร็จ จากการทำการงานนั่นแหละและทำใจได้สำเร็จใจเป็นยังไง ใจที่ไร้ทุกข์ ใจที่ยินดี ใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่า งานจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ นะปรารถนาให้งานสำเร็จนะ ใจนี่ปรารถนาจะให้งานสำเร็จนะ แล้วก็ทำเต็มที่นะแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ นะเมื่อเราได้ทำเต็มที่แล้ว เมื่อเราได้พยายามเต็มที่แล้ว ปรารถนาให้เกิด งานสำเร็จเต็มที่ นะแล้วก็ทำเต็มที่ด้วย แต่เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะเราเข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง กรรมอันดับแรกก็คือ กรรมการยึดมั่นถือมั่นน่ะเป็นทุกข์ กรรม ไม่ยึดมั่นถือมั่นน่ะพ้นทุกข์ เป็นสุขกรรมอันดับแรกที่ควรรู้คือ กรรมการกระทำทางกายหรือวาจาหรือใจ นะที่ยึดมั่นถือมั่นน่ะเป็นทุกข์ ไม่ยึดมั่นถือมั่นน่ะเป็นสุข พ้นทุกข์เป็นสุข นี่กรรมแรกที่ควรจะรู้ นะเฮ้ยเราก็เอาสุขดีกว่าเรื่องอะไรไปเอาทุกข์ ต้องมีปัญญาชัด เสร็จแล้วเป็นไงกรรมอันที่สองคืออะไร เรื่อง วิบากกรรมอันที่สองที่ควรจะรู้ก็คือว่า ผล ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มันเกิดจากวิบากดีร้าย ใน อดีตและปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กัน อันนี้คือเป็นสิ่งที่ควรจะรู้ประเด็นที่สอง ถ้า อดีตกับปัจจุบันสังเคราะห์กันแล้วโอ้โหกุศลเต็มรอบเขาก็สำเร็จ ได้ดีถ้ากุศลไม่เต็มรอบเป็นไงเขาก็ไม่สำเร็จนะเขาก็ลดลงไปตามนั้นถ้าอกุศลออกฤทธิ์มันก็พล่องไปเรื่อยพลาดไปเรื่อยเสียหายไปเรื่อย นะไม่สำเร็จไปเรื่อยแหละนะ ก็ตามนั้นตามนั้นตามอกุศล นะมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น เราก็เข้าใจ แล้วมันเกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วมันก็ดับ ต่อให้เป็นอกุศล มันเกิดแล้วมันก็ดับ นะเกิดเท่าไหร่มันก็ดับไปเท่านั้นแหละเกิดแล้วหมดฤทธิ์มันก็ดับ ดับไปกุศลก็ออกฤทธิ์ได้มากขึ้นเกิดเท่าไหร่ก็หมดไปเท่านั้นเกิดเท่าไหร่ก็หมดไปเท่านั้นแล้วก็ กุศลก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากเมื่ออกุศลดับไป นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ ส่วนกุศลก็ให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป ก็มีอยู่อย่างนี้ถ้าเราเข้าใจเราก็ไม่ทุกข์อะไร นะก็ทำส่วนที่เป็นกุศลให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป จริงๆนี่นะคนเรานี่ได้ทำดีมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เหมือนกันนะ จึงมีดีคอยช่วยเป็นระยะระยะ ในขณะเดียวกันเราก็เคยพลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เหมือนกัน จึงมี ชั่วมีวิบากร้าย มีสิ่งเลวร้ายนี่เล่นงานเราเป็นระยะระยะทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาด มหึมา ขนาดใหญ่ คนเราเนี่ยก็มามีสิ่งเหล่านี้เล่นงานตลอดเวลาแหละเพียงแต่ว่าตอนนั้นมันจะเป็นขนาดไหน ไม่ว่าขนาดเล็กขนาดกลางขนาดมหึมานี่เขาก็พยายามเข้ามาเข้ามาเข้ามาอยู่ตลอด นะ ขนาดใหญ่เข้ามาไม่ได้ก็เอากลางก็ได้วะกลางไม่ได้ก็เอาเล็กก็ได้วะ <laughs> เขาก็เป็นอย่างนี้นะอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะตลอดเวลาดีก็เหมือนกันก็จะมีดีขนาด ใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กออกฤทธิ์อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเฮ้ยใครจะออกฤทธิ์มากกว่ากันเท่านั้นเอง นะ ใครจะออกฤทธิ์มากกว่ากันเท่านั้นแหละนะนี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย นะ นะใครจะออกฤทธิ์มากกว่ากันเท่านั้นเองนะนี่เป็นสัจจะของเขาอย่างนี้จริงๆถ้าเราเข้าใจก็โอ้มันมีเท่านี้เอง นะเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ย นะ เพราะว่า จังหวะที่เรา บางช่วงบางชาติเราก็ทำชั่วมาก เขาก็ จะออกฤทธิ์มากใน ภพชาตินั้นหรือภพชาติต่อไปหรือภพชาติอื่นๆสืบไปเขาก็มีช่วงเวลาของเขาที่จะบวกลบคูณหาร บางชาติบางช่วงเราก็ทำดีมากมันก็จะออกฤทธิ์ในชาตินั้นมากหรือชาติต่อไปหรือชาติอื่นๆสืบไป หรือบางทีทำในชาตินั้นเรายังไม่ออกในชาตินั้นแต่จะไปออกในชาติอื่นเขามีจังหวะของเขาที่จะไปออกฤทธิ์ เพราะฉะนั้นจึงเอาแน่ไม่ได้เลยหรือบางบางชาติก็ทำทั้งดีทั้งชั่วมาก นะ จะออกฤทธิ์ในชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเวลาไปบวกลบคูณหารแล้วเลยเอาแน่ไม่ได้ เอาแน่ไม่ได้เลยว่าอะไรจะออกฤทธิ์ตอนไหนเออบางครั้งก็โอ้โหร้ายมันรวมกันยังไงก็ไม่รู้นะชุดร้ายมากก็ลุ่มเข้ามาเลย เออชุดร้ายมากมา โอ้โหมาดันดีออกเลยนะดีที่ทำทำมามากๆมันดันออกไปเลยเก่งเก่งไม่เบาเหมือนกันนะ เก่งชิบหายเหมือนกันนะ <laughs> เอา แล้วมันเก่งสร้างสรรค์ไง ก็มีบากร้าย โอ้ชุดนั้นมันมาอย่างไงเยอะแยะบลมทมเลยนะก็มีเหมือนกันนะชุดนี้ก็โหดันดีออกไปเลย นะ แต่บางจังหวะแต่ดันดีออกสุดท้ายเป็นไงเออเขาก็หมดไปหมดไปดีก็ออกฤทธิ์ได้มาก บางจังหวะเป็นไงโอ้บางจังหวะก็ดีมามากนะออกฤทธิ์มามากเลยเหมือนกันนะบางจังหวะโอ้ดีออกฤทธิ์มามากเลยก็โอ้โหดันร้ายไปเบาไปเลยก็มีเหมือนกัน มีไหมจังหวะที่เราสงบเย็นมีไหมเออสงบสบายไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายก็มีเหมือนกันนะโอ้ผาสุขสงบสบายก็มีเป็นจังหวะจังหวะอยู่เหมือนกันเขาออกฤทธิ์มากก็เออสบายยาวนานหน่อย เออสบายยาวนานหน่อย แต่พอ วิบากออกฤทธิ์มากเป็นไงเออมันก็ไม่สบายยาวนานหน่อย <laughs> วิบากร้ายออกฤทธิ์มากก็ไม่สบายยาวนานหน่อยมันก็สลับไปสลับมาบางครั้งก็มากบางครั้งก็กลางบางครั้งก็น้อยเนาะ ไม่ว่าดีหรือว่าร้ายก็สลับไปสลับมาโอ้ยเอาแน่ไม่ได้ชีวิตเป็นอยู่อย่างนี้ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาแปลว่า ชีวิตเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย <laughs> ชีวิตเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราเข้าใจวิบากกรรมอันนี้มันจะไม่มีอะไรเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายตราบปรินิพพานมีเท่านี้ มีเท่านี้ไปแคร์อะไรเราก็เป็นธรรมชาติรู้ความจริงแล้ว ดีก็เอาให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเอาได้เกิดแล้วมันก็ดับไป ดีก็ออกฤทธิ์มากขึ้นเอ้าเลยเป็นทุกข์อะไร <laughs> ปรินิพพานก็ดับไปจากดีจากร้าย นะก็เล่าให้ฟังนะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งสองอย่างเนี่ยนะ เข้าใจให้ชัดและเข้าใจให้ได้ว่าอะไรมันทำให้เกิดผลดีผลร้าย แล้วก็สบายใจละ อย่างน้อยเข้าใจสองอย่างนี้ โดยเนื้อหาหลักรายละเอียดก็ ลึกเข้าไปกับการคิดพูดทำแบบไหนถูกศีลผิดศีลก็เก็บรายละเอียดไป นะเพราะว่ามันยังมีรายละเอียดลึกแต่ละเหลี่ยมแต่ละมุมใช่ไหมหรือแม้แต่การประมาณที่พอเหมาะก็มีผล นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อะไรถูกศีลอะไรผิดศีลก็เรียนรู้ไปถูกศีลมันก็ยึดมั่นถือมั่นผิดอ่าไอ้ผิดศีลถือยึดมั่นถือมั่นถูกศีลก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ ปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละถูกศีลที่สุดในโลก สิ่งที่ถูกศีลที่สุดในโลกคือไม่ปรารถนาจะทำสิ่งชั่วร้ายอะไรใดๆ นะ แล้วก็ ปรารถนาให้เกิดให้ปรารถนาจะทำดีปรารถนาจะให้เกิดสิ่งที่ดีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละถูกศีลที่สุดในโลกแหละ ปรารถนาจะให้เกิดดีปรารถนาจะทำดีปรารถนาจะให้เกิดสิ่งที่ดี แบบไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งนี่แหละถูกศีลที่สุดในโลกนะ นะ ใจไร้ทุกข์ใจยินดีเลย นี่แหละความสำเร็จของงาน ก็ให้ได้อันนี้ เราทำงานไปมันจะมีกิเลสที่หลอกเราเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยสะสมกิเลสมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ทำไปเถอะเดี๋ยวมันไอ้ที่เหลือๆอยู่เดี๋ยวมันแวบขึ้นมาหลอกเราเองไม่ต้องห่วงหรอก หลอกให้อะไร หลอกให้ทุกข์ เป็นวิธีมันจะหลอกให้ทุกข์ทำไง หลอกยังไงถึงจะทุกข์ ทำไง ให้เรายึดมั่นถือมั่นไงจะได้ทุกข์ไง มันก็จะหลอกให้เราทุกข์ <laughs> ทำงานไปเถอะเดี๋ยวมันจะหลอกให้เราทุกข์เองเก่งจะตาย โอ้ยเรามันมีพลังงานจริงนะอยู่ในจิตของเราแล้วเคยหลอกเรามาตั้งสำเร็จตั้งไม่รู้กี่ทีตั้งไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุม นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันโผล่มาหลอกเราเรื่อยแหละนะ เราจับได้เฮ้ยทุกข์มาแล้วเราก็กำจัดออกเลยทุกข์มาแล้วกำจัดออกเลย ใช้ศีลกำจัดออกใช้ศีลสมาธิปัญญาศีลเฮ้ยเราต้องอยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น ใช่ไหม เราต้องอยากให้เกิดดีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจึงจะไม่ทุกข์ แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณา นะเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้ง เฮ้ยยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นสุข นะก็พิจารณาเข้าไป นะพิจารณาเข้าไปใช้ปัญญาพิจารณาเหลี่ยมนั่นมุมนี้เข้าไป นะพิจารณาไตรลักษณ์วิปลาสสี่ของกิเลสเข้าไป นะ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีของกิเลส และความน่าได้น่าเป็นน่ามีของการไม่มีกิเลสพิจารณาเข้าไป โอ้ยพ้นทุกข์ อย่างนี้แหละอาศัยการทำงานนี่แหละมันจะ แวบออกมาเรื่อยหรอกเป็นระยะระยะถ้าเรายังมีกิเลสเหลืออยู่ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เห็นกิเลสทำงานไปเถอะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นกิเลสทำงานไปเถอะเดี๋ยวก็เห็นเอง นะไม่ต้องกังวล <laughs> เดี๋ยวก็เห็น <laughs> เขารู้เรายังเหลือกิเลสอะไรอยู่นะเขารู้ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเขาจะเอามาใส่เลยแหละที่เราเหลือนั่นแหละนะ ไม่ต้องห่วงหรอกพระพุทธเจ้ารู้แล้วสัมมาอาชีวะนี่แหละจะกระแทกกิเลสออกมาได้ทั้งกุศลได้อาศัยได้ทั้งกระแทกกิเลสออกมาให้เราได้ใช้บุญชำระนะใช้ปัญญา ปุญญะปัญญา ปุญญะคือปัญญา ชำชำระกิเลสบุญนะ ปุญญะคือปัญญาชำระกิเลส ก็ใช้บุญชำระกิเลสไป นะเดี๋ยวก็เห็นไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่เห็นอุ้ยนะอยากเจอทุกข์จังเลยเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องไปเรียกหาหรอกนะ ไม่ต้องไปเรียกหาหรอกทำงานไปเดี๋ยวเขาก็มา เชื่อไหม ไม่เชื่อก็ลองดู <laughs> ทำงานไปเดี๋ยวเขาก็มาทุกเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปเรียกหาหรอก <laughs> ทุกใจเดี๋ยวเขาก็มา มาพร้อมๆกับข้อพร่องๆของงานนั่นแหละนะ ข้อที่ไม่ได้ดังใจนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็มาเองเขานี่นะ นะเขารู้นะสัจจะเขารู้เขาเอาจะมากระแทก วิญญาณเราเลยเขารู้นะว่าเรายังติดยึดเรื่องไหนอยู่ติดยึดเรื่องไหนเขาเอามากระแทกเลย นะนี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย เพราะเป็นวิบากที่ต้องมากระแทกและเป็นกุศลของการตั้งศีล ตั้งศีลขึ้นไปเนี่ยโอ้จะมีพลังพิเศษ ที่ สามารถ สามารถดึง เหตุการณ์มากระแทกกิเลสได้ ความวิเศษของศีล ความวิเศษของศีลคือ มีความสามารถพิเศษสามารถดึง เหตุการณ์ต่างๆมากระแทกกิเลสให้ปรากฏตัวได้ นี่คือความวิเศษของศีลตั้งก็ไปเถอะเดี๋ยวเขาดึงมากระแทกเองเขา ถ้ายังเหลือกิเลสอยู่ก็ดึงมากระแทกเลยดึงเหตุการณ์มากระแทกเลยกระแทกกิเลสมารโอ้โหดิ้นโยงออกมาเลยโอ้เจอแล้วมาร ออกอาการทุกข์เลยแล้วก็ชักดาบฟันเลยทีนี้เอ้ยแกซ่อนอยู่ในตัวฉันแล้ว ซับเลยนะ ใช้ปัญญาฟันเลย ไม่มีอย่างอื่นที่จะนะที่จะ กระแทกกิเลสได้ ลึกซึ้ง ได้แม่นได้เร็ว ได้แม่นได้เร็วได้พอเหมาะพอดีเท่ากับการตั้งศีล การทำการงานไปด้วยตั้งศีลไปด้วยนี่แหละ ตั้งศีลในการงานนั่นแหละเฮ้ยเราจะทำงานให้ดีที่สุดอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่น นี่ศีลของเธอประการหนึ่ง เดี๋ยวเธอเดี๋ยวมันจะมีไอ้ตัวที่ยึดมั่นถือมั่นออกมาเองนั่นแหละ ตั้งศีลอย่างเงี้ยเขารู้นะว่าเรายึดมั่นถือมั่นเรื่องอะไรเขาดึงมากระแทกเลยนี่เธอตั้งศีลไปแล้วผิดศีลแล้วเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> ออกมาเลยออกอาการมาเลย ออกมาก็เห็นแล้วเนี่ยมารเรารู้จักเธอแล้วลบกันหน่อย <laughs> เราก็ใช้ปัญญาซัดเลยนะเฮ้ยยึดมั่นถือมั่นมันทุกข์เว้ยเราต้องปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นจะได้ไม่ทุกข์ จะได้ผาสุกผ่องใสไร้กังวลเงี้ยใช่ไหม สอนมารมารก็ตายแล้วเรารู้เท่าทันเฮ้ยเอาสุขไม่เอาทุกข์เว้ย ทุกเรื่องของมารช่างหัวเองเองอย่าโง่โง่ต่อไปข้าจะสุขเว้ย นะเราก็เอาความสุข นะจากการปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น อย่างนี้เป็นต้นก็ปราบกิเลสได้ นะทำงานไปเถอะ อาจารย์ท่านบอกตั้งศีลดีๆตั้งศีลในงานนี่แหละเราจะทำงานให้ดีที่สุดแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น แบบเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง นี่ศีลของเธอประการหนึ่ง นะตั้งศีลขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวเธอถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นเดี๋ยวมันก็มามารเดี๋ยวมันก็มานะเฮ้ยทำได้จริงเปล่า นั่นแย่เอวแล้ว แย่ทำได้จริงเปล่า ทำยังไม่ได้จะจีดตึ๊กตึ๊กจะดุยง มันถึงจีก็ถึงใจดำเลย เนี่ยมันแย่เอวเราแย่ไปถึงใจดำเลย นะเราเห็นเราก็จัดการเลยนะจัดการเลย นะ นั่นแหละพิจารณา ไตรลักษณ์พิจารณาเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้ง นะคิดแบบไหนพ้นทุกข์คิดแบบไหนเพิ่มทุกข์ก็อ้าวสอนมารเข้าไปเราก็เลือกเอาไอ้ที่คิดแล้วพ้นทุกข์ นะ